แล้วก็ในการตกแต่งนี่ก็จ้างชาวไทยนะเป็น ออกแบบนะครับชาวไทยชาวจีนชาวพม่าคนที่เก่งๆครับนักออกแบบทั้งหลายมาออกแบบนะครับทำให้ ขอสุขสวัสดีเจริญพรนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Keng Tung Waterfall หรือว่าน้ำตกหัวยางนั่นเองนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเชิญไปชมเลยนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นวิวสูงวิวมุมสูงของน้ำตก Keng Tung Waterfall หรือว่าน้ำตกหัวยางนั่นเองนะครับ นี่นะครับข้างล่างนี้ก็จะมีน้ำมีนั่นมีนี่เลยนะครับแล้วก็มีวิวเนาะเออเนี่ยมันก็จะมีน้ำเพราะน้ำเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเพราะอยู่กับน้ำตกเลยนะครับเพราะฉะนั้นใช้น้ำได้เต็มที่นะครับไอ้ทีนี้ตรงเนี้ยเป็นทุ่งนานะครับตรงนั้นก็เป็นวัดเป็นนั่นเป็นนี่นะครับ เออ นี่นะครับนี่บ้านสวนอ้อยแล้วก็ตรงหน้านี่คือบ้านบ้านหุ้มนะครับไปข้างล่างก็คือบ้านใหม่ ตรงนั้นก็เป็นบ้านป้านบ้านกาสมบูรณ์แล้วก็มีเจดีย์นะแล้วก็นี่เป็นบ้านหัวยางนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับก็เลยไม่ค่อยมีอะไรเนาะ นี่นะครับ นี่ก็จะมีปุงมีป้ายแบบนี้เนาะโอ้โห ครับข้างหลังนี้ก็จะมีเนาะ มีแบบนี้นะครับ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นทางเนาะข้างทางก็จะมีแสงโซลาร์เซลล์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับข้างทางนี้ก็จะมีหญ้าคานะครับหญ้าคาที่เป็นดอกไม้อ่ะมันก็ ก็ก็สวยนะ สวยนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีดอกกุหลาบนะครับ ดอกกุหลาบเยอะมากดอกใหญ่มากนะครับดูดิโหใหญ่แบบ ดูดูมือครับ ดอกใหญ่มากนะครับใหญ่มากๆเลย นี่ครับ เราสามารถเข้าไปข้างในแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ได้นะครับอย่างนี้เนี่ยนะครับ นี่ดอกนี้สวยมากเลยอ่ะ นี่ครับ นี่ก็เป็นทางลงไปเนาะ ลงไปถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ที่ทิ้งขยะนะครับ สาดหูสาดตาเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรนะครับถ้าหากว่าท่านไหนรู้ว่าช่วยบอกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นดอกอะไรนะครับ ก็จะมีดอกแบบนี้ สวยเลยนะครับ มีผู้คนเยอะนะทั้งวันทั้งวันนะครับ ดอกสวยมาก อันนี้เป็นต้นดอกซากุระนะครับโหนี่เขาไปเอามาจากที่ไหนไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าต้นใหญ่มากนะครับนี่เขามาปลูกใหม่นะเอาฟางเอาอะไรใส่แล้วก็น้ำใส่เต็มที่เลยนะครับอัดเต็มที่เลยนี่ครับมันจะมียอดออกมาอยู่ฮะแสดงว่ามันยังไม่ตายนะครับ แสดงว่ามันมีชีวิตอยู่เนาะ ครับน้ำนี่โอ้โหแบบน้ำตรงนี้เป็นน้ำตกอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีน้ำนะครับเพราะเต็มที่มากเลยครับส่วนข้างล่างไม่แน่ใจตรงนี้เยอะมากนะครับนี่ก็ต้นดอกซากุระนั่นเองนะครับดูดิครับ เขามาปลูกอ่ะมันไม่ตายนะ ดูดิเฮ้อ มันมียอดอ่อนอยู่อ่ะมันไม่ตายเป็นต้นดอกซากุระนะครับคิดว่าอีกไม่นานเนี่ยก็คงจะตรงนี้ก็จงจะเป็นสถานที่เที่ยวท่องเที่ยวแย่งดอยเหมยไปแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู ข้างบนนะครับตรงนี้นะครับเป็นที่พักด้วยเป็นนั่นเป็นนี่ด้วยนะครับ นี่นะครับ ว้าวนี่ก็จะมีเวทีมีนั่นมีนี่นะครับแล้วก็มีโต๊ะ รับประทานอาหาร นะครับ นี่ก็มีเครื่องเสียงเครื่องอะไรนะครับไว้ใช้มีทีวี เห็นไหมครับแล้วก็นี่คือพ่อเลี้ยงนะครับเป็นพ่อเลี้ยง ผู้ได้สัมปทานน้ำตกหัวยางนี่เองนะครับ นี่ก็ทำธุรกิจนะครับเหมืองทองนะครับในก่อนอันใน ก่อนที่จะมาทำน้ำตกนะก็ไปขุดเหมืองทองนะครับอันนี้ถ้าเล่าจะยาวนะก็คือเขาไปขุดเหมืองทอง ได้วันหนึ่งเยอะมากนั้นได้ทองนะครับแล้วก็ ก็เลยมีงบประมาณเนาะจากนั้นก็ จุดๆๆแล้วก็มาถึงน้ำตกหัวยางนี่แหละแล้วก็มาสร้างน้ำตกหัวยางนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นเจ้า บุญชุ่มนะครับแล้วองค์นี้เป็นเจ้าสิปิกนะครับ วัดกงสาอันนี้ก็คือเป็นพ่อเลี้ยงนั่นเองนะครับ นี่ เห็นไหม ดูเป็นรูปภาพเป็นอะไร ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นี่ครับ อันนั้นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะก็มาน้ำตกมาที่น้ำตกนี่แหละ Keng Tung Waterfall นี่แหละครับนี่เห็นไหมตรงนี้เลยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ครับอันนี้ก็เป็นต้อนรับอะไรอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นพ่อเลี้ยงน้ำตกหัวยางนะครับคือปอกใส่นะครับนี่ก็เป็นทหารพม่านะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนี่คือเป็นน้ำตกในสมัยแรกๆนะครับส่วนบ้านหลังนี้ สร้างไม่นานนะครับทุบทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันไม่มีแล้วนะมีอย่างอื่น อ่าไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ไปสร้างอย่างอื่นที่อื่นแล้วก็ตอนนี้มีการขุดอะไรมากมายแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอ่า เนี่ยแถวนี้คือชาวบ้านหัวยางนะครับมาต้อนรับนะอันนั้นก็เป็นทหารเป็นนั่นเป็นนี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มานะครับผู้หลักผู้ใหญ่มันก็เลยมาต้อนรับเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพน้ำตกหัวยาง ในอดีตเนาะ อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม <laughs> อย่างนี้เลยนะครับ นี่เลย นี่ก็เป็นภาพใกล้เคียงล่าสุดอันนี้คือภาพล่าสุดนะฮะ เป็นลักษณะประมาณนี้แต่ก็ยังไม่ล่าสุดหรอกทำเพิ่มอีกแล้วก็สวยกว่าเดิมอีกนะครับ นี่นะครับ บ้านหลังนี้มีสองชั้นนะครับ น้ำตกก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยอันนี้น้ำตก Keng Tung Waterfall นะครับหรือว่าน้ำตกหัวยางนะชื่อเก่าก็คือน้ำตกหัวยางนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็น Keng Tung Waterfall นะครับก็คือน้ำตกเชียงตุงนะครับ เกงตุงก็คือเชียงตุง Waterfall ก็แปลว่าน้ำตกนะครับ นี่ก็จะมีผู้คนเข้ามานะครับมีผู้คนเข้ามาในนี้นะครับแล้วก็น้ำตกก็เป็นแบบนี้เนาะ เนี่ย ก็นี่จะไปดูชั้นสองชั้นสองก็จะมีแบบนี้นะ มีรูปภาพตามบันไดนี่ อ่านี่ก็มีรูปภาพนี่ก็คือ พระเถระนี่ก็เป็นเจ้าสิปิกนะครับเจ้าสิปิกคือวัดกงสาเอ่อเป็นสหายนั่นเองครับเป็นเพื่อนของเต็งเส่งประธานาธิบดีหรือว่าแล้วก็เป็น อ่าพลเอก ผู้ทหารสูงสุดของพม่าในสมัยนั้นนะครับหลังจากนั้นก็มาเป็นประธานาธิบดีนะครับแล้วก็พระท่านนี้ก็ตอนนั้นเป็นเป็นสหายกันนะแต่ว่าท่านนี้มาบวชนะครับมาออกบวชนะอยู่วัดกงสาแล้วก็ปอกใส่หัวยางเนี้ย ก็ตอนนั้นเป็นสามเณรนะครับก็ไปอยู่วัดของท่านนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับนี่คือชั้นสองนะครับ ชั้นสองก็จะเป็นแบบนี้เนาะ โอ้โหนี่ผู้คนช่วงนี้เป็นหลังจากโควิดมาเขามีการปิดนะแต่ว่าเพิ่งเปิดนะครับทำให้ผู้คนก็ยังไม่ค่อยมาเนาะช่วงนี้ก็มีการประทุงประท้วงด้วยนะครับอันแถวแถวนั้นนะมีดอกซากุระมีนั่นมีนี่เอามาปลูกเต็มไปหมดนะเป็นตุ้งมุงต้นไม้นะซื้อมาปลูกนะครับ ไอ้นี้ก็น่าจะเป็นต้นซากุระอีกนะครับซากุระเยอะมากครับอันนี้ข้างล่างนี้เป็นซากุระหมดเลยนะครับเนี่ยแถวเนี้ย ทั้งแถบนี้ครับที่เราเห็นต้นเล็กๆเนี่ยเป็นต้นซากุระหมดเลยนะครับคิดว่าอีกสัก สี่ห้า ปีข้างหน้านี้ ดอยเหมยคงจะ คงจะ <laughs> มาแพร่อีกตรงนี้แหละครับจุดๆๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ มากเลย นะครับประวัติน้ำตกหัวยางนี้นะครับในสมัยก่อนเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะครับมันก็จะมีแค่น้ำเนี่ยไหลลงมาฝั่งนี้แล้วก็มีแต่ป่าแต่อะไรนะครับชาวบ้านก็จะมานั่งดื่มสุรามาเที่ยวมาอะไรกันนะครับก็จะไม่มีชาวบ้านไม่ต้องมีอะไรนะครับก็คือเป็นของสาธารณะนะครับผู้ใดอยากจะมาเที่ยวอยากมาทำอะไรก็ทำตามอัธยาศัยนี่ก็คือน้ำห้วยน้ำป่านั่นเองนะครับแต่ก็เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีประมาณสักสิบปีนี่นะครับ ก็ปอกใส่หัวยางนี่ครับก็คือเขาเข้ามาบูรณะนะครับแต่กรรมสิทธิ์ในการครอบครองดูแลในสมัยก่อนก็จะเป็นหัวยางก็ดูแลบ้างแต่ก็มันไม่มีเจ้าของที่ดูแลเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับแต่ปัจจุบันปอกใส่ก็เข้ามาดูแลนะครับประมาณเกือบสิบปีแล้วนะครับเกือบสิบปีแล้วก็มีการซื้อต้นมุงต้นไม้ปลูกบ้านสร้างนั่นสร้างนี่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นระบบนะครับแล้วก็ในการตกแต่งนี่ก็จ้างชาวไทยนะเป็น ออกแบบนะครับชาวไทยชาวจีนชาวพม่าคนที่เก่งๆครับนักออกแบบทั้งหลายมาออกแบบนะครับทำให้สวยงามนะอย่างที่เราเห็นเนาะดอยทั้งดอยทั้งม่อนนะครับก็หมุนไปหมุนมาก็ขุดมีการขุดมีการนั่นครับงบประมาณในการก่อสร้างนี้ ถ้าถามว่าหมดไปกี่ล้านนะครับเขาไม่นับเป็นล้านนะครับเขานับเป็นรถกระบะนะครับว่าหมดไปแล้วกี่รถกระบะอย่างนี้นะครับ ต้องเอาเงินใส่รถกระบะมาครับ นี่ครับนี่ก็เป็นดอกไม้นะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะถ้าหากว่าท่านไหนรู้จักชื่อนะครับช่วยบอกทีหนึ่งนะครับ นะก็จะมีดอกไม้มีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเยอะมากนะปลูกเอาไว้นะครับ ดูสิอันนี้เป็นวิว นี้เป็นวิวข้างล่างนะครับ สวยงามมาก นะครับอันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวอันนี้ก็เป็นโอ้โห อายะ ลึกเลยนะครับ นี่มีนี่มีต้นไม้แล้วก็มีปุงมีป้ายอะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นโรงแรมเออไม่ใช่นี่เป็นที่ร้านอาหารนะครับนี่เป็นร้านอาหารชั้นที่สองอันนี้ชั้นที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ไอเนี้ยเป็นร้านอาหารนะครับ เนี่ยดอกไม้เนี่ยสวยมากนะครับ แต่ว่าเขาไม่รับประทานนะครับคือเอาไว้สวยงามเฉยๆนะครับ ยังไม่รู้ว่ารับประทานได้เปล่าถ้าใครรู้ก็ตอบด้วยนะครับแต่เขาบอกว่าเขาไม่เอาไปรับประทานนะแบบนี้ครับคือเอาไว้ ตกแต่งสวยๆนะครับ อันนี้เป็น ต้นของซากุระหมดเลยนะครับเนี่ยทั้งแถวเลยเห็นไหมดูใบเห็นไหมซากุระหมดเลยนะครับนี่ก็คือเป็นคนมาเที่ยวมาชมมาอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือเขาไม่รับประทานก็คือเอาไว้สวยๆอย่างเดียวครับเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นร้านอาหารมีนั่นมีนี่นี่ต้นพักฮีนะครับพักฮีภาษาไทยเรียกว่าอะไรภาษาเหนือภาษาเหนือเรียกว่าพักฮีนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ นี้ถ้าเราอยากซื้ออยากกินอยากอะไรรับประทานอะไรเราก็สามารถเข้าไป ได้นะครับ ดูเนาะ ในนี้ก็จะมีนะฮะ มีนุงมีน้ำมีขนมขนมมีอะไรอย่างนี้เนาะ สวยงามนะครับ นี่มีไอติมด้วยนะครับแต่ว่าเป็นภาษาไทยด้วยอ่ะ อันนี้เป็นเผือกอันนี้เป็นฟุตตี้ฟิตตี้แล้วก็มอคค่าชิปแล้วก็อันนี้ชานมไข่มุกนะฮะ แล้วก็อันนี้ โอ้นี่นี่ อันนี้เชอร์เบตมะนาวอันนี้เป็นลูกเกดโอ้นี่มีภาษาไทยมีอะไรเลยนะครับสบายมากเลยนะครับ นี่ข้างในก็จะมีแบบนี้นะอันนี้เป็นทางเดินไปนะครับทางเดินก็จะมีดอกไม้มีต้นซากุระมีต้นนั้นต้นนี้อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะครับ เยอะมากๆเลย สวยงามนะครับลองดูต้นนี้ดอกไม้นี้เขาก็จะแขวนเอาไว้แบบนี้นะครับ แขวนเอาไว้ก็จะมีดอกไม้แบบนี้สวยๆเลยนะครับ นะครับก็ ตอนนี้เขาเปิดแล้วนะครับว่าใครอยากมาเที่ยวน้ำตกหัวยางก็มาได้แล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตรุษจีนเนาะ ตรุษจีนนะครับนี่เป็นที่ชมวิวอะไรอย่างนี้ข้างล่างนะข้างบนก็จะมีอยู่นะครับ ท่านไหนชอบ อชอบวิวธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยก็มาช่วงปลูกนาข้าวได้นะครับแต่ช่วงนี้ก็มีการปลูกนะเยอะมากนะครับนี่เป็นที่พักคนงานไว้ปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่นะครับนี่ครับ เยอะมากเลยนะครับสถานที่ตรงนี้อ่ะ นี่นะครับถ้าหากว่ามาข้างล่างนี้จะมียามมีอะไรเฝ้าอยู่นะต้องเสียค่าเข้ามาอยู่นะรถเที่ยวมาก็ต้องเสียเสียอยู่นะครับนะครับตอนนี้เนาะเราก็อยู่ที่น้ำตกหัวยางนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอลาไปด้วยภาพนี้นะครับก็ขอสุขสวัสดีเจริญพรนะครับ